ล่าสุดตอนนี้แม่กำลังแต่งตัวให้ลูกชาย
เคียนเคียนเคียนละกัน
กระหอกน้อย
เอาขึ้นทั้งสูงคืออัน นั้นเนาะอันอหย่างคือ
หึ
อันพญานาคเล่นน้ำที่เขาเจ้าใส่น่ะนะ
เออน่ะนาคเล่นน้ำ
เออนาคเล่นน้ำที่เขาเคียนขึ้นสูงอ่ะ
อืมอืม
เคียนขึ้นเคียนขึ้นจำจำคืออันนาคเล่นน้ำแบบเนี้ย
อีฮอตซี่อยู่หันบอแมน
ก็ห้องก่อนบ่วันเอ้า
อืมกระหอกกำลังแต่งตัว โดยนางมัชชี่
เอาเรื่องจะพูดท่าพ่อด้วยตั้งหนาเจ้า
แอนมันเสียจำพ่ออยู่
พอเราบอกกางเกงข้างในน่ะ
เสียมันเสียแขนกระบอก
เอาก็ห้องก่อน
สูจะไปซ่อมลูกกูหลายลูกกูอาย
มึงอะไรเขาจะหนีไม่ไปหาร้อยจับคำว่า เขาอยู่ดูๆเนี่ยแม่ เต้นเฉย
ผมไม่ใช่กระรอกครับผมเป็นฤาษีครับ
มันเสีย
ไม่อยู่หรือเปล่าเป็นฤาษี
เอา เพื่อเป็นอังสัตว์
งูเหลือมมาทันเนี่ยว่าจะเป็นงูเหลือมแม่ เจเล่นะคะ
เหมือนว่า
600 กว่าท่านนะคะ
มันรู้ได้ไหม
เอาโยนไปให้เนี่ยเอาโยนไปห้องก่อนนะพ่อแม่น่ะ
มันลอยยังไงกัน ใส่เข็มขัดอยู่ห่างเดียวเข็มขัดเท่านั้น
มันแม่นอยากไป แม่เบิ่งอยู่แม่เบิ่งอยู่
ร่างแค่บางลาเจเล่มันว่า ก็ห้องมีหูเออ มีหูก็ห้องมันมีหู
ก็มีหู
หูมันกับพอขึ้น
ก็หอกหูตกบ่แม่
นี่
ก็หอกตัวนี้มันลักไปจุดบังไฟดู
มันของไฟตัวก็ห้องตัวนี้
แต่ถ้าเอาหูขึ้นนี่ดีเขาเอาขนใส่ให้มัน
เดี๋ยวอันนี้ผ่าหางเนี่ยเอาขึ้นมาด้วยเจเล่ นี่แม่กระรอกตัวนี้เป็นกระรอกว่าสัตว์อ่ะนี่กระรอกเลยนี่แม่ กระรอกขึ้นมาอยู่
ยังไงเจ้าเป็นยังไงเจ้าเป็น
เฮ้ยนั่งไอ้นั่งไอ้
โอ้นั่งไอ้วะ
ไม่ผาแดง นั่งไอ้ไม่ผาแดง
เจ้าเป็นผาแดงจะซื้อแหมผาแดงเปลี่ยนซะ
ใจอ่อนนี่ออกกูกันนะ เอาออกอันเนี้ยมันใหญ่โพดมันลูกประคำเอาไว้อันเดียว
แม่ก็ถูก
โอ้ เป็นโรงฟังขอบคุณค่ะเรา